ยายโปรดเจ้าก็มาเมืองในต้นนี่
อุ้ยเขาก็อ่อนซ้อนคือกันล่ะ อุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนยกโป้เลยเก่งเก่งเก่ง
หญิงเอ้ยถ้ามาเบิงผู้เฒ่าบนนนเจริญสะอ่อนบักทุเรียนค่ะพากันห้องตายไว้ๆอยู่ <laughs> อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่แดดลมล่มตกแต่ว่าบ่ทันได้แดดลมล่มตกปานใดดอกสูก็ยังแดดเปรี้ยงๆอยู่แต่ว่าเฮ็ดจังไดได้ล่ะเพราะว่าหยังติมันถึงเวลาสิต้องตัดทุเรียนแล้วเฮาบ่อยากตัดตอนช่วงค่ำช่วงหลังห้าโมงแลงจังซี่นะเพราะว่าส่วนสิกลับบ้านยามมันดึกดื่นๆอีกอย่างโตตุ้นก็ต้องกินข้าวแลงอันนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณบ่ายสามกว่าสิสี่โมงนี่ล่ะก็พากันออกย่างชมสวนโตตุ้นก็ย่างออกน้ำหมู่เด้ <laughs> ฮ้อนปานใดก็บ่หวั่นทุเรียนอยู่สวนนี่ก็คือจังบอกนั่นล่ะอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูตอนที่ฉันลงภาพนิ่งไปหลายคนก็ถามมาว่ายายทุเรียนอยู่หม่องใดอยู่สวนหม่องใดอยู่สวนหม่องเทศบาลตำบลบ้านโคกนะหญิงแต่ว่าน้องเขาน่ะทำเป็นสวนปิดนะยังไม่เปิดให้คนเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดูแต่ว่าก็คือจังหวานั่นล่ะฉันหูจักฉันลืมกับน้องเพิ่นฉันขอมาเบิ่งเอง <laughs> เอาใส่ความหน้าด้านน้องสองคนก็บ่รู้ว่าสิปฏิเสธจังใดอีหยังจังซี่นะที่จริงน้องบ่ได้เปิดเขาให้คนชมแล้วอีกอย่างทุเรียนอันนี้ก็เป็นทุเรียนปีแรกค่ะทุเรียนปีแรกที่เป็นหน่วยอยู่สวนน้องเพิ่นแล้วอันนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ตัดประมาณ สองสาม รอบแล้วจ้าแล้วหลักๆนะน้องก็สิอยู่ชลบุรีแมนบออยู่แถวๆบอวินแต่ว่าน้องก็จะเที่ยวมาเที่ยวมาทุกเดือนเลยเด้เที่ยวมาบ้านเที่ยวมาเบิ่งสวนเนี่ยอยากสิบอกว่าหญิงน้องสองคนนี่เก่งบอกคักมีธุรกิจหลายอย่างแล้วก็เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดสวนทุเรียนพร้อมใดๆคือแฟนเพิ่นผู้เสียน้ำเงินนั่นนะน้องท็อปนั่นนะนางเป็นคนที่แบบว่ามักทุเรียนเป็นชีวิตจิตใจนางบอกวางได้ฮู้บ่ผมศึกษาค้นคว้าวิจัยมาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มผมไปเฮ็ดงานอยู่ไสงานใดรับเหมาอยู่ไสตะกี้ผมสิปลูกทุเรียนไว้หมองหันผมมักแห้งว่าซั่นว่า <laughs> และก็นี่น้องน้อยหน้าวางใดฮู้บ่พี่ดูดสิ่งที่น้อยหน้าอยากให้พี่ดูดมากก็คือนี่มาตัดทุเรียนให้น้อยหน้าแน่ว่าซั่นว่ามันเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วน้องก็ได้เนาะจะเป็นน่ารักน้องบอกว่าน้องอยากให้ฉันตัดแห้งนี่แหละหญิงเอ้ยกัลยาณมิตรที่ดีเจอกันแค่สองสามครั้งก็เว้ากันลึงถูกคอหรือว่าเป็นน้ำฉันเป็นคนเบาซะมาแจ้ปากแปรปากเป็นวะ <laughs> หญิงเอาจริงๆเด้ออันนี้เป็นการตัดทุเรียนครั้งแรกในชีวิตขวัญทุเรียนมันคืออ่อนดีแต่เฮ้อแล้วให้ฉันถามแน่ปลูกทุเรียนจังใดปลูกทุเรียนจังใดให้มีแต่ใดหน่วยงามๆผู้งามๆถูกหน่วยแล้วก็หน่วยใหญ่ๆพร้อมเอาแล้วน้องวางใดหูบ่มามาผู้ใดอยากตัดมาตัดทุกคนเลยว่าสั่นว่าก็เลยเอิ้นไอ้แม่น่ะล่ะมาตัดน้องน้อยหน้าก็ห้องเอิ้นอ้ายเพิ่นเด้ไอ้แม่นไอ้แม่นมาตัดเลยว่าสั่นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นก็บอกให้พ่อเพิ่นมาตัดนำทุกคนได้ตัดทุเรียนก็ตื่นตาตื่นใจเพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตในการตัดทุเรียนแต่ว่ายาปุ่นน่ะผู้น้อยๆผู้นี้ระวังใดหูบ่โอ้ยเห็นว่ายามาขึ้นผู้หาเห็ดหาหน่อไม้เด้อยาก็บ่เมื่อยปานนี้เด้อเพราะว่ายังตีหอบทุเรียนมันหน่วยบักใหญ่เนาะสูหน่วยนึงก็ประมาณสี่โลกว่าเกือบห้าโลน่ะ เอฟ ซี หลายคนที่เห็นฉันถ่ายภาพนิ่งก็ถามอีกเด้ยายเจ้ามาเจ้าคือบ่บอกข่อยมันบ้านข่อยเด้นั่นโน่นนี่เอาจริงๆฉันมาน่ะฉันก็โพสต์ภาพตอนที่ฉันกลับมาบ้านแล้วจังซี่นะแล้วอีกอย่างคันมันพวกเธออยากถ่ายรูปกับฉันหรือสินัดเจอกันฉันย่านเวลามันก็ชั้นชิดเพราะว่าหยังที่ฉันก็ใส่เวลาอยู่ในสวนนี่เกือบเบิดมื้อแล้วสู <laughs> เพราะว่าก็มีหลายคนว่าอีกเด้ปะนี่เอ้าหนองบัวลำภูอยู่ไสข่อยคือบ่รู้ว่ามันมีสวนทุเรียนว่าซั่นว่ามันมีจ้ามันมีที่นี่แหละตอนนี้บรรดาผู้เฒ่าผู้โถร่วมทั้งฉันทั้งอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกำลังตื่นตาตื่นใจค่ะเพลิดเพลินกับการตัดทุเรียนบักคักไปเห็นต้นใดก็ห้องปาดปาดไปเห็นต้นใดก็ห้องเพราะว่าหยังตีมันดกไม่สูแต่ว่าน้องก็บอกอยู่ว่าทุเรียนปีนี้มันเป็นปีแรกผมสิบ่ปล่อยให้มันหลายผมสิบ่ปล่อยให้มันดกผมสิเห็นเป็นหน่วยเฉพาะแบบว่าบ่ให้เกินสิบหน่วยต่อต้นจังซี่นะแม่นหญิง สังเกตพวกฉันนับเบิ่งนะแต่ละต้นนี่สิบ่เกินสิบหน่วยเด้เพิ่นสิเอาไว้แบบเนี้ยเพราะว่าหยังตีน้องบอกว่าปีแรกนะให้มันหัดแบบว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงใบเลี้ยงนั่นโน่นนี่จักจังใดดอกฉันก็ฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> ในการปลูกทุเรียนน่ะแต่ว่าฮู้แต่ว่าทฤษฎีการปลูกของน้องนะเพราะพวกฉันได้ฟังแล้วเพลิดเพลินดีบ่คักขนาดพ่อปู่กับแม่ย่าฉันฟังจากน้องเว้าเนาะโอ้ยอาปากเขาบอกค่ะ <laughs> แม่ย่าเราก็เทิงตัดเราก็เทิงเว้าเทิงจมเนาะโอ้ยเฮ็ดจังไดสวนกูสิได้แบบนี้เนาะเฮ็ดจังไดกูสิมีโมเมนต์แบบนี้เนาะคันไม่ได้แบบนี้อีหลีกูสิบ่เฮ็ดอีหยังเลยกูสิเฝ้าแต่สวนทุเรียนเบิดปีเบิดชาติว่าซั่นว่า <laughs> ระหว่างฉันตัดไปเพิ่นก็บอกฉันเด้ไปไปไปตัดไปตัดเดี๋ยวเฮาจังไปตัดสวนของเฮาบัดนี้ว่าซั่นว่าฉันเลยหันไปถามจักปีแล้วหัวว่าซั่นหญิงซ้ำพ่อเพิ่นปลูกได้สวนเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์แห้งแล้วก็ล้อมรอบด้วยลำธารแล้วก็น้ำแล้วก็ห้วยแหมแล้วอีกอย่างมีสาจะว่าบักหลายหน่วยบ่ต้องห่วงเลยค่ะความชื้นความชุ่มชื้นนี่เบิดปีเบิดชาติแต่ว่าตัวตุ้นก็ลงมาตัดบ่ได้โดนดอกครับตัวตุ้นฮ้อนค่ะพอเพิ่นก็พาลูกขึ้นไปเทิงพู้นน่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มงอแงแล้วเพราะว่ายังตีกันได้ออกมาทางนอกจังซี่เพิ่นก็นอนบ่เต็มที่เต็มอิ่มนั่นนาตัวตุ้นเริ่มแอวบาดนี้พวกฉันก็เลยแบบว่าพากันเต้าเมื่อตัวบัดนี้น้องก็บอกว่าเอาเอาพี่รุธเอาไปกินว่าซั่นว่าเอาให้สองหน่วยอุ้ยดีใจบักคักบอกเลยว่าคุ้มคุ้มมากคุ้มกับบรรยากาศคุ้มกับสถานที่แบบว่าได้ตัดทุเรียนพร้อมเดินทางมาแม่นบ่สองชั่วโมงกว่าบอกเลยว่าบ่เมื่อยบ่เสียแรงค่ะน้องๆสองคนนี่ก็น่ารักบอกคักเป็นกันเองบอกคักแล้วเพิ่นว่าจังได๋ฮู้บ่พี่ดูดเตรียมตัวเด้อปีหน้านะมาแบบว่ามานอนค้างคืนเลยก็ได้ว่าซั่นว่ามากางเต็นท์นอนพอดีแล้วตัวตุ้นใหญ่แล้วว่าซั่นว่าเฮามากินหมูกระทะยามมื้อแลงพร้อมโอ้ยน้อน้องนะแม่จะแม่นน่ารักคักน่ารักแน่น้องว่าวางได้ฮู้บ่ปีหน้าน่ะมันต้องเป็นดกเป็นคักกว่านี้แน่นอนมากินให้มันจูใจไปเลยน้องว่าน่ะ <laughs> จากนั้นก็พากันสิสตาร์ทรถออกเมื่อแม่นบ่น้องท็อปวางได้ฮู้บ่อย่าฟ้าวครับอย่าฟ้าวพวกแม่ๆเขาเจ้าว่าสิเอาทุเรียนอีกว่าซั่นว่าก็พากันจัดกันสั่งเอาอีกได้ผู้ละสองหน่วยสองหน่วยโอ้ยหญิงบอกเลยว่าพากันมารอบนี้สุขกายสุขใจบอกคักระหว่างทางกลับบ้านแม่นบ่ก็สิมาแวะตลาดกลางดงตลาดอันนี้ก็จะเป็นตลาดเขาเอิ้นตลาดอีหยังก็ฉันก็อ่านชื่ออยู่ได้มื้อนั้นแต่ฉันลืม <laughs> เขาเจ้าก็สิมีของโป่งของป่าขายนั่นโน่นนี่จังซี่นะเพราะว่าหยังตีระยะเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วเราก็ต้องมาหาซื้ออาหารเย็นให้พี่หมิวกับตัวตุ่นก็สิหาซื้อเป็นโจ๊กข้าวตอกข้าวต้มจังซี่นะอยากสิบอกว่าอาหารป่าแถวนี้หลายแห้งหญิงมีมาลากจากใจและนี่มีหอดแมงแข้งมีหอดโตตอบอกเลยว่ามาตลาดนี่ล้มละลายคักๆอยากสิบอกว่ามีหอดน้องงัวเด้อแต่ว่าแม่ยาฉันวางได้หูบ่บ่เอาบ่เอาแต่กินงัวยาสั่นว่าซั่นว่า <laughs>